ขนมเนี่ยครับราคาที่ขายเนี่ยต้นทุนหลักๆเลยคือมาจากวัตถุดิบกำไรเนี่ยน้อยมากมันก็ทำให้ผมสามารถขายขนมในราคาที่ย่อมเยาลงมาจากท้องตลาดได้นิดนึงถ้าเทียบกับคุณภาพครัวซองนะครับบางวันที่แบบขายดีมากๆเลยประมาณไม่เกินเที่ยงก็หมดแล้วอะไรเงี้ยครับการทำขนมปังเนี่ยครับเราต้องรักขนมปังต้องชอบขนมปังจริงๆเราถึงจะ ทำออกมาได้ดีคนรู้จักนำแม่นางกวักมาให้บูชาก็เริ่มบูชาแม่นางกวักมาก็ทุกอย่างก็ดีขึ้นทยอยค่อยๆดีขึ้นดีขึ้นเรื่อยๆครับผม
มูร้านปังในวันนี้ครับ เราอยู่กันที่ BANLANG BAKER จากจุดเริ่มต้นเปิดร้านอาหารเล็กๆ ที่ยังไม่มีที่นั่งให้ลูกค้าได้ทานในร้านได้ แต่ด้วยผลตอบรับจากลูกค้าทำให้คุณบัลลังก์เห็นโอกาสทางธุรกิจ เลยตัดสินใจที่จะขยับขยายร้าน จนเป็น BANLANG BAKER ร้านขนมปังอบหอมอร่อย
ก็คือย้อนไปตั้งแต่สมัยเรียนเลยผมเรียนการโรงแรมมาครับแล้วก็ เลือกมาทำอาชีพเกี่ยวกับทำอาหารนะครับแล้วก็หลังจากนั้นก็ทำอาหารมาตลอดเลยคือจุดเริ่มต้นเลยก็คือร้านเล็กๆประมาณ4 คูณ 3 เมตรตอนนั้นก็ไม่มีที่นั่งให้ลูกค้าไม่มีเครื่องดื่มไม่มีอาหารที่สามารถทานที่ร้านได้เลยลูกค้าสามารถซื้อแล้วก็นำกลับเท่านั้นก็เลยมองหาร้านใหม่ พอเรา ตั้งใจที่จะทำครัวซองออกมาให้ดีเนี่ย เราต้องควบคุมปัจจัย ทุกอย่างที่เกิดขึ้นเลยนะครับ หนึ่งบ้านเราเมืองร้อน ทำครัวซองก็ต้องเปิดแอร์เย็นๆอะไรเงี้ยครับปัญหาก็เลยนะเปลืองน้ำเปลืองไฟเรื่องวัตถุดิบที่เราไม่สามารถควบคุมต้นทุนได้เองมากเพราะว่ามีผลกระทบจากต้องนำเข้าผลกระทบจากสงครามจากอะไรเงี้ยครับวัตถุดิบก็แพงขึ้น
ถึงแม้ว่าต้นทุนวัตถุดิบจะมีความไม่แน่นอน แต่คุณบัลลังก์เลือกที่จะควบคุมราคาสินค้า เพื่อให้ลูกค้าสามารถซื้อขนมปังในราคาที่ย่อมเยาได้นั่นเองครับ
ขนมเนี่ยครับราคาที่ขายเนี่ยต้นทุนหลักๆเลยคือมาจากวัตถุดิบกำไรเนี่ยน้อยมากมันก็ทำให้ผมสามารถขายขนมในราคาที่ย่อมเยาลงมาจากท้องตลาดได้นิดนึงถ้าเทียบกับคุณภาพ คือส่วนตัวเลยคือหนึ่งเราทำขนมเนี่ยผมเลือกที่จะทำให้ดีไปเลยเราก็จะปรุงอย่างสร้างสรรค์แล้วก็ตั้งใจเพื่อให้ได้ขนมปังที่ดีให้ลูกค้าส่วนลูกค้าชอบไม่ชอบมันอยู่ที่ลูกค้าตัดสินใจแล้วแต่เราจะไม่โทษตัวเองแล้วว่าเฮ้ยฉันทำไม่ดี อย่างครัวซองนะครับบางวันที่แบบขายดีมากๆเลยคือเราจะอบครัวซองประมาณ7 โมงเช้านะครับแล้วลูกค้าก็โอ้มากันเยอะประมาณไม่เกินเที่ยงก็หมดแล้วอะไรเงี้ยครับแต่ก็ ยังปิดร้านไม่ได้บ่ายๆก็จะรับลูกค้าขายไอติมขายกาแฟอย่างเดียวอะไรประมาณนี้ครับ ก็พอเปิดร้านใหม่ได้สักพักหนึ่งนะครับแล้วก็มีคนรู้จักนำแม่นางกวักมาให้บูชาก็เริ่มบูชาแม่นางกวักมาก็ทุกอย่างก็ดีขึ้นทยอยค่อยๆดีขึ้นดีขึ้นเรื่อยๆครับผม
เรามาทำความรู้จักกับแม่นางกวักที่คุณบัลลังก์บูชากันครับ แม่นางกวักเป็นหนึ่งในเครื่องรางของขลังที่นิยมในหมู่พ่อค้าแม่ค้า คู่กับสังคมไทยมาอย่างยาวนาน และได้รับความนิยมอย่างมากในยุคสมัยรัตนโกสินทร์ โดยปกติแล้ว แม่นางกวักมีรูปร่างเป็นผู้หญิง แต่งหน้าสวยงาม สวมชุดไทย และเครื่องประดับแบบไทยๆ มือซ้ายวางข้างลำตัว หรือวางบนตัก ส่วนมือขวาจะยกขึ้นในลักษณะกวักมือ บางตำนานเล่าขานกันว่า นางกวักมีชื่อเดิมว่าสุภาวดี โดยวันหนึ่งได้พบกับพระอรหันต์และได้รับพรให้ประสบความสำเร็จด้านค้าขาย ส่งผลให้ครอบครัวของนางมั่นคงร่ำรวย หลังจากนางได้สิ้นอายุไข ผู้คนจึงทำการปั้นนางสุภาวดี เพื่อบูชาตั้งแต่นั้นมา เจ้าของกิจการใดที่มีแม่นางกวักอยู่ในร้าน จะมีพุทธคุณในด้านเสน่ห์เมตตาทำให้กิจการการค้าขายดี กวักเงินกวักทองไหลมาเทมานั่นเองครับ
จากที่เคยขายดีอยู่แล้วนะครับ ยอดก็จะ เพิ่มขึ้นดีขึ้นเรื่อยๆ จากเดิม รู้สึกว่าอุปสรรค ปัญหาต่างๆ มันก็คลี่คลายได้ง่ายดีขึ้นอะไรเงี้ยครับ ไม่ค่อยมีปัญหาใดๆ การทำขนมปังเนี่ยครับเราต้องรักขนมปัง ต้องชอบขนมปังจริง ๆ เราถึงจะ ทำออกมาได้ดี พอเรามีประสบการณ์ว่าเราเคยกินขนมปังตัวนี้เราชอบมากนะเราก็จะต้องรักมัน เราจะต้องตั้งใจทำออกมาให้ได้อย่างที่เรา เคยทานมาเคยรู้สึกดีกับขนมปังมานะครับก็พอเรารักเราทำขนมปังออกมาได้ดีนะครับ มันก็ทำให้มีร้าน BANLANG BAKER เกิดขึ้นจากลูกค้าทุกคนขอบคุณมากๆครับ
ด้วยความรักความหลงไหลในสินค้า พร้อมความตั้งใจที่จะพัฒนาให้สินค้าดีขึ้นไปทำให้ BANLANG BAKER มีลูกค้าที่คอยสนับสนุนความตั้งใจของเจ้าของธุรกิจครับ เพื่อไม่ให้พลาดคลิปดีๆจากมูทูเดย์อย่าลืมกด subscribe ที่มุมซ้าย เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานด้วยนะครับ สัปดาห์หน้ามูร้านปังจะพาไปที่ร้านไหน อย่าลืมกดติดตามกันไว้นะครับ มูร้านปัง